สงกรานต์แมทนะคะ เรียกได้ว่าเบิกฤกษ์ปีใหม่ด้วยการโชว์ภาพคู่เที่ยวทุ่งทานตะวันหวานๆกันเลยทีเดียวค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยผ่านเรื่องราวดราม่าต่างๆมามากมาย ล่าสุดสาวแมทภีรนีย์คงไทยนะคะ ก็ได้มีการเปิดตัวแล้วว่าตนเนี่ยได้คบหาดูใจกับแฟนหนุ่มอย่างหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์นะคะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็คบกันมานานมากกว่า สอง ปีแล้วนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางด้านสาวแมทแล้วก็หนุ่มสงกรานต์เนี่ยก็โอ้โหเรียกได้ว่า ฤกษ์ดีถี่วันดีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็พากันไปชมทุ่งทานตะวันกับอากาศเย็นสบายในช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ ซึ่งงานนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าผมของสาวแมทหรือว่าสีเหลืองของดอกทานตะวันเนี่ยจะสดกว่ากันนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยทั้งดอกไม้ทั้งคนเนี่ยก็สวยพอๆกันเลยค่ะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ที่ผ่านอุปสรรคความรักกันมามากมายจนตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นที่ยอมรับของทุกคนแล้วด้วยค่ะ